เศร้าเศร้า เศร้าอะไร เบิงที่ล่ะ
อุ้ย อ่าจิกโกฝั่งเหนือกับฝั่งใต้มาเจอกันเว้ย
มองหน้ามีปัญหาอะไรเลยหลวงพี่แจ๊ด
เปล่าไม่มีปัญหาอะไร มหาชัย เราก็วัดใกล้กัน มองหน้ากันแค่นี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ
แต่สายตาของหลวงพี่แจ๊ดจิกมากมองแบบหาเรื่องชัดๆ
คิดไปเองหรือเปล่ามหาชัย
กลัวที่ไหนล่ะ แบบนี้ใส่กันเลยดีกว่ามั้ง
หลวงพี่แจ๊ดถีบหน้ามหาชัยศอกขวามหาชัยยกกันได้โอ้โหจากนั้นมหาชัยเตะซ้ายหลวงพี่แจ๊ดหน้าแหกแต่มหาชัยแตกครับว้ามหาชัยแตกเสียใจด้วยอันตรสินไม่จ่ายเจ็บตัวฟรี